สวัสดีครับ การรอคอยอันยาวนานสิ้นสุดลงแล้วครับ Nintendo วางจำหน่าย Metroid Prime สี่ Beyond แล้ว หลังจากที่ประกาศสร้างภาคนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด รอกันมา แปด ปี ตอนนี้มีให้เล่นกันแล้วครับ และถ้านับย้อนกลับไปที่ภาค สาม Metroid Prime สาม Corruption ที่วางจำหน่ายในปี สองพันเจ็ด ก็ห่างกันถึง สิบแปด ปีเต็ม นานมากเลยครับ สำหรับภาค สี่ ใหม่ล่าสุดนี้ วางจำหน่ายในไทยทั้งเวอร์ชันสำหรับ Nintendo Switch หนึ่ง และ Nintendo Switch สอง เลยครับ โดยจะซื้อแบบแผ่นหรือซื้อจาก eShop ก็ได้ครับ แบบแผ่นเกมวางจำหน่ายโดย Synnex และสำหรับคนที่ Pre-order จะมี Magnet Acrylic Stand แถมมาด้วยครับ ด้านหน้ากล่องมีรูปตัวเอก Samus Aran ที่เราคุ้นเคยกันดี ทำมาสวยเลยครับ ด้านหลังกล่องจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติม เกมนี้เป็นเกมแบบเล่นคนเดียวนะครับ รองรับภาษาต่างๆ แต่ยังไม่มีภาษาไทย เราไปแกะกล่องกันเลยครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาข้างในมีเพียงแผ่นเกมนะครับ ไม่มีเอกสารอะไร ด้านในปกมีรูป Samus Action สวยมาเลยครับ สำหรับตัวเกมมีรหัส แอล เอ็น นั่นคือเอาไปเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch หนึ่ง และ Nintendo Switch สอง ได้ครับ ตัวเกมจะอยู่ในแผ่นไม่ต้องดาวน์โหลด โดยขนาดสำหรับ Nintendo Switch สอง อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง กิกะไบต์ และ Nintendo Switch หนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิกะไบต์ เพื่อนๆที่รอเกมนี้อยู่ สามารถแตะลิงก์ดูผลิตภัณฑ์ที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอตอนนี้ เพื่อสั่งซื้อผ่านโปรโมชั่น YouTube Shopping รับส่วนลดพิเศษ หรือสั่งซื้อจากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับ เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ